นะครับ มีทั้งผู้สูงวัยมีทั้งแม่บ้านมีทั้งเด็กนะครับ แล้วก็เยาวชนนะครับหลายรุ่นนะครับ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ เชิญครับท่านประธานอวยพรครับ
สำหรับการแสดงนะครับชุดแรกก็จะเป็น มนต์วัดใจไทยท่าลาดนะครับ ชุดที่สองก็จะเป็นท่าลาดสามัคคีนะครับ ขอเชิญ ท่าน รับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ท่าลาดมีหาดทรายงาม น้ำก่ำน้ำบัง ใส เรือยาว สะดุ้งใหญ่ มากล้นน้ำใจ ยิ่งใหญ่งานลอย ง ท่าลาดถิ่นนี้เหมือนมีมนต์มัดใจ น้ำก่ำใส ไหลเย็นเพลินตา แหล่งอารยธรรม สืบสานนานมากรมดำรงราชาเคยเสด็จมาประทับแรม ลอยกระทงประเพณียิ่งใหญ่ ชาวท่าลาดรวมใจ ลอยในคืนฟ้าแจ่ม งามเหลือใจใคร ดังแต่งแต้ม หาดทรายขาวแย้มกระทบแสงจันทรา พระมิ่งโมลีสีโคโคตบูรณ์ พวกเราเทิดทูนสักการะบูชา แแหล่งศักดิ์สิทธิ์ คือดอนปู่ตา ลูกหลานต่างมา กราบไหว้ขอพร ท่าลาดถิ่นนี้มีของดีมากมายผ้าทอผ้าฝ้ายเชิญท่านแวะชมก่อน ดื่มสาสายทานชื่นช่ำดับร้อนกลิ่นหอมอ่อนอ่อนชมพรลำผู้ไทย ท่าลาดถิ่นนี้มีของดีมัดใจ น้ำกำใส ไหลเย็นเพลินตา แหล่งอารยธรรม สืบสานนานมา กรมดำรงราชาเคยเสด็จมาประทับแรม ลอยกระทงประเพณียิ่งใหญ่ ชาวท่าลาดรวมใจ ลอยในคืนฟ้าแจ่ม งามเหลือใจ คล้ายดังแต่งแต้มหาดทรายขาวแย้มกระทบแสงจันทรา พระมิ่งโมลีสีโค ตบูรณ์พวกเราเทิดทูนสักการะบูชา แหล่งศักดิ์สิทธิ์ คือดอนปู่ตา ลูกหลานต่างมา กราบไหว้ขอพร ท่าลาดถิ่นนี้มีของดีมากมายผ้าทอผ้าฝ้ายเชิญท่านแวะชมก่อน ดื่มสาสายทานชื่นช่ำดับร้อนกลิ่นหอมอ่อนๆชมพรลำสวยงาม ต่อด้วยคนมัดใหญ่ไทย ท่าลาดสามัคคีนะครับ
มาพวกเฮาร่วมกันสร้าง ให้ความหักความหวังพากันไป บ่ไหววาน จับมือย่างไปนำกันทุกทุกวันทุกทุกก้าว สุขหรือเศร้าเป็นหมู่ใจ ให้พลังให้กันไว้ ยากส่ำใดบ่เคยสน ซอยกันสู้และอดทน จนบ้านเมืองหุ่งเฮือง ได้ ชาวท่าลาดใหญ่เราจำใสน้ำใจผู้คน ขยันและอดทน พร้อมแรงรักสามัคคี เหนื่อยยากเพียงใด ยิ้มให้ด้วยมิตรไมตรี สร้างสรรค์สิ่งดีมากมีอยู่ในบ้านเรา แม้บางครั้งเศร้าแม้บางครั้งเหงาค่าเคียงกายแต่ที่สำคัญหัวใจ ไม่ถอยแม้งานหนักเบา อดทนสร้างสรรค์ให้ลูกให้หลานของเรา สร้างสรรค์บ้านเฮา ให้เดินก้าวหน้าก้าวไป ผู้บ่อายของดีมีหลายอยู่ท่าละในผู้บ่อายของดีมีหลายอยู่ท่าละใหญ่เฮาทุกคนพากันไม่ไหวเฮาได้สืบแนว อายเอ่ยผู้บ่ น้องว่าหนอเป็นงานฝีมือ ขึ้นเสียงเรื่องลือคนเชื่อถือเรามาช้านาน รูปแบบบางลายความภาพไทยทุกสิ่งอัน พวกเขาสร้างสรรค์ด้วยกันมาเนิ่นนานไกล ดื่มสาใส่ทานของเรานั้นบำรุงร่างกายสร้างเสริมหัวใจสร้างร่างกายให้เราแข็งแกร่ง ถึงเศรษฐกิจ พ่อหลวงที่เฮาฮักแพง สร้างความเข้มแข็ง ให้บ้านทลาดของเรา มา พี่น้องมาชมวิธีของดีบ้านใหญ่มาพี่น้องมาชมวิธีของดีบ้านใหญ่เฮาทุกคนพากันไม่ไปให้เมืองบ้านเจริญหมู่เป็นน้องให้ใส่องละแสนหมู่เป็นแท่นซุ่มใจย้ำจ้องย้ำกันของให้ ซอยกันทุกหมู่หาทางสอยู่ความแห้งในสู่ทาง ไว้เติมพลังแห่งใจและแรงจิต สิ่งใดของติดเฮารวมกันก้าวไป ซอยกันเอ็ดสร้างเห็นทางจะแสนไกล สักวันเส้นชัยจะต้องเป็นของเรา เดือนสามออกไม่สามคำเดือนหกออกไม่หกคำเอาน้ำน้ำเลยความสะทางยังผู้ตาให้มาเตอยู่ไอ้หมู่ไอ้เอเวนทุ่มเย็นบ้านของเฮาจะรุ่งเรืองเก่านำบ้านของเฮาสิมีความแข็งแกร่ง ให้ฮักให้แพง กันเด้อไอ้เออ